นางแบบสาวสุดเซ็กซี่ น้องแอนพิชชากรนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวยงามมาก ๆ เดี๋ยวให้น้องแอนนะคะ
ใช่
เปิดแมส
ได้ค่ะ
ทักทายคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าค่ะนี
ค่ะ
่
อ่าเป็น
ว้าว
สาวหมว
ใช
ยห่น้าเก๋อีกหนึ่งคนนั่นเอง
ค่ะ
บอกเลยนะใครมารายการเรา ถ้าไม่ได้ล้วงกล่องนี้ถือว่ายังมาไม่ถึง
ค่ะ
ค่ะ
อ่า พร้อมแล้วหรือเปล่า
อ๋อ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วก็เปิดกล่องเลยค่ะคุณน้องล้วงเลยจ้า
ล้วงเลยค่ะ
ค่ะ
ประสบการณ์แอบแซบที่แปลกที่สุดในชีวิตที่เราเคยทำมา มันเป็นยังไงไหนเล่ามาเซ
เออ
เออ
แอบแซบเหรอคะ
แอบแซบที่แบบว่าแปลกที่สุด
ครั้งแรก
โอ้
มีไหม
พอนึกออกไหมอย่างเช่น หนูเคยที่ป่าหญ้าค่ะ อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ ยเออ
โอ้ยอันนั้นอันนั้นยังไม่ถึงขั้นนั้นยังไม่ถึงขั้น
ยังไม่ถึง
อ่ะยังไม่ถึงเหรอ
เต็มที่เต็มที่แค่บนรถบนรถ
อ๋อ
เอาบอลรถเออ
ใช่บนรถ
ก็แซ่บอยู่นะเรา
เออตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นกลัวเห็นกลัวเห็นกลัวเห็นคนเดินมาดูแล้วเห็นรถแบบขยับ
เออ ก็คนเห็น
อ่
อ๋อ
หนูกลัวมากใช่ก็ต้องเลือกเลือกรถที่ฟิล์มแบบมืดๆแล้วก็
า
อ๋อ
ไฟข้างทางไม่ส่องบนหลังคา
อ๋อ
เฮ้ย
ใช่
แล้วเบาะหน้าเบาะหลังเหรอ
ต้องหลังเอาเนื้อที่เยอะอะไรเงี้ย
เอ้ ยถ้าจะต้องถ่ายแบบนูดแล้วให้เลือกใส่ได้หนึ่งชิ้น ระหว่างหมวกกับรองเท้าเราจะเลือกอะไร จะถ่ายตอนไหน
หมวกกับรองเท้าแค่
เออ
ใช่
โอ้
ใช่เลือกแค่อย่างเดียวเอาน้องงง
แค่สองอย่างอย่างเดียว
คือ
น้องก็ถ่ายนูดนี่คะ เออ มันจะเหลือกี่ชิ้นล่ะคะคุณน้อง
ไม่ใช่แบบหมวกกับรองเท้าคู่กันนะ ให้เลือกเอา
ไม่เอาหมวกดีกว่าหมวกมันยังหยิบมาปิดได้เนาะ
อ่
อ๋อ
รองเท้ามันจะปิดอะไรอ่ะแนวยาวหมวกยังเป็นกลมๆเนาะปิดปิดปิด
า อ่า
หรือว่ารองเท้าจะ
ได้
อ๋อ
ไม่ใส่เอามาปิดตรงนี้เออ
เราเราเปิดท่อนล่างไหว
ใช่
เออ นึกภาพตามเลย
ก็แซบอยู่
อ่ะเอา
ทำได้ดู
ปิด
หมวกปิดยังไง
ปิดยังไงปิดปิดยังไงถ้าถ้าจะปิดข้างล่างเหรอปิดแบบเอ้ยปิดแบบไม่ให้มันเห็นถ้าปิดแบบปิด
อ่า เอออ่ะอัน
เออ
ปิดนมก็ต้องแหก
นี้เป็นหมวก อันนี้เป็นหมวก
ถ้าปิดหมวกหมวกมันเล็กก็ต้องต้องแหกแหกอย่างเงี้ยแหกปิด
หมวกเล็กมาก เออ
ดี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 
แล้ว ตูดก็ปิดได้นะหมวกอ่ะ
เออ
เลือกไม่ผิด
เลือกไม่ผิดถ้าคิดจะซื้อผู้ชายกิน
ดีดีดี
ค่ะ
เราจะเลือกรูปร่างหน้าตาแบบไหนคะ
หนู
อ๋อ
จะซื้อทั้งทีเราเสียตังค์ลูก บอกเขาไปว่าเราจะซื้อยังไง
เอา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 หล่อ
เอาล่ะ
เอาหล่อเอาหล่อขาวนะคะขาวแล้ว
อะไร
นี่
ก็ตีถ้าหนูเลือกนะ
เออ
ค่ะ
ใช่แล้วก็หุ่นหุ่นแบบ firm ๆหน่อย
เออ
จะได้แบบมีอารมณ์
อืม เอ้
เอ้ยอารมณ์
เอ้ย
ย
อะไร
ขยำ
ขย้ำเออ
พยายามก็คือเกาหลีเกาใจอย่างเงี้ยมาได้ไหมเ
ได้ได้ได้
เออ
ออ
ประสบการณ์จูบสุดซีดค่ะ ครั้งแรกของเราเนี่ยเกิดขึ้นตอนไหนคะ
อืมจูบแรกจูบแรก
สุดซีดด้วยนะไม่ใช่แบบว่าจูบธรรมดาอืม
จูบครั้งแรกเลยเหรอคะ น่าจะสมัยมห้าค่ะมปลายที่มี
ม
อืม
แฟนคนแรก
ห้า อื
ใช่
ม
อืม จูบที่ไหน
ก็
จูบที่ไหนเธอบอกเขาไป
บนเตียงอย่างเงี้ย
บนเตียงสิ
อ้า ยม
แค่จูบ
แสดงว่า
ห้า
ได้แค่จูบพอ
ฉันไม่เชื่อหรอกว่ามันจะแค่จูบแบบอยู่บนเตียงแล้วนะ
เออ
ระงับได้
เหรอ
อ่า
ก็เพราะว่ามันยังเป็นจูบแรกอยู่ไง
ใช
ใช
ใช่ไหม เออ
เออ
แต่ว่าจูบต่อไปอ่ะ
โอ้ย
ไม่เหลือแล้ว
ได้ได้ทุกที่
ถึง ถึงเช้าแล้วอะตอนนั้นอะ
เออ ถึงเช้าไปอีกนะ
ใช่ ใช
ค่ะ
่
แล้วมันฟินยังไงจูบแรกของเรา
เออ
ตอนนั้นจะรู้สึกยังไงบ้างใจเต้นไหม
รู้สึกตื่นเต้นค่ะรู้สึก
หรอ
อืม
ต้องทำปากยังไงต้องแลกลิ้น
โอ
เออ
เอาลิ้นไปเลียตรงไหน
้
เออ
มันเหมือนว่าเป็นช่วงแบบว่าเรียนรู้กันไงใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
เออ
แล้วหลังจากจูบแรกอ่ะ อีกทีหนึ่งถี่แค่ไหน
ก็บ่อย
ก็
ก็
<laughs> มา
ทุก
บ่อย
เรื่อยๆใช่
เออมาเรื่อยๆเลยใช่ไหม
เออ
ใช่
ติดใจหรือเปล่า
ได้หมดนะ
เอ อ เคยไปเที่ยว hang out แล้วถูกผู้ชายโหวตมากที่สุดเนี่ย ในผับอ่ะ นึกออกไหมกี่คนเงี้ย
ถ้า
เยอะสุดเลย
ถ้ามองอะเยอะแต่ว่าถ้าเข้ามาขอไลน์จะแบบเป็นที่ที่เราแบบคนสองคนเท่านั้นนะคะเพราะคน
กี่คน อ่าคนสองคน
อืม
จะแอบมองว่าใครขอไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงกลัวซ้ำกลัวแบบ
เออ
จริงเหรอ
ไม่อยากขอคนซ้ำยัง
ที่หลังใช้เทคนิคพี่
ยังไงพี่
ไงอะ
พี่จะเลือกเอง
มิ้น
ขอมาเลยแล้วพี่ก็จะแบบ เอ้ยคนนี้ อืม ไม่เป็นไรค่ะอ่าคนอื่นเห็นแล้วนะว่าคนนี้ไม่ได้นะ
เออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนุ่มนวลนะคะกับดุดันเราชอบแบบไหนมากกว่ากันเพราะอะไร
เออ
เออ
ชอบนุ่มนวลค่ะ
ไม่ชอบแบบรุนแรงแบบดุดันใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ชอบอ่ะเจ็บอ่ะ
อ่าเจ็บอะไรคะ
เอ้ย
ไม่รู้คิดเอาเอง
เออ
แล้วถ้าเกิดแบบว่าใส่ feeling ความแบบว่าแซ่บขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบเหรอ
ชอบชอบชอบ feeling แบบแบบยังไงอ่ะแบบ
อืม
แรงๆได้แต่ว่าแบบถ้าแบบ
อ่ะ ไม่ชอบให้ทำแรงๆ
ไม่แบบเอ้ยกัดแบบยังไง
มันพูดไม่ถูกเออ
ก็พูดมาเลยสิคะ
ไม่ชอบแบบกระแทกแบบแรงๆนะ
อ้า ว
มันดูคนไม่ดี
อ่ะเข้าใจได้
ดูเป็นคนไม่ดี
ละไว้ในฐานที่เข้าใจคือน้องอ่ะ
เออ
คือรุนแรงได้นะแต่
เออ
อืม
ว่าอย่าทำแรงๆนั่นแหละ
ใช่ไหมมันก็
ใช่
เออ
ต้องแบบว่าเริ่มจากเบาไปก่อนเออ่
ใช
เริ่มจากเลเวลเบา
เชื่อว่าผู้หญิงหลาย ๆคนน่ะ ก็ไม่ไม่น่าจะไม่ไม่ชอบเหมือนกันแหละ
ใช่
ใช่
ใครจะแบบบ้ามา
เออ
hardcore มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยโหผู้หญิงมันแบบ
แบบปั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 บอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ มันติดยากนะใช่ไหม
<laughs>
อ่ะส่วนไหนในร่างกายที่โดนสัมผัสแล้วสยิวกิ้วเออ
เออ
น่าจะเป็นตรงคอเนาะ
อุ้ยหลายคนแบบว่า
หนอ
ใช่
เป็นตรงคอเนอะ
ใช่เพราะ
ทุกคนเลย
เออ
หนูเป็นคนบ้าจี้ด้วยอ่ะ
ไม่เอาถ้า
ใช่
อ๋อ
ไม่ให้ถ้าตัดตรงคอออกไปล่ะ
เอาตรงไหนอ่ะ
ตรงไหน
แหม
คิด
อะ
มันต้องมีสิเธอ
กัน อุ้ยตรงท้องละกัน
เอ
อ่
เกือบเกือบแบบเกือ
อ
า
บลงไปข้างล่างอ่ะ
อ๋อ
เออ
เออใช
ตรง่แบบว่า
เออ
ท้องน้อย
ใช่
ใช
เอ่อ
ค่ะ
นะ
ใช่
ท้องน้อยแล้วลงไป
อืม
แล้วเขาต้องเอาอะไรมาสัมผัสเนี่ย
ลมหายใจได้ไหม
อ๋อ
ลมหายใจเบาๆกับใช
เอาลมหายใจของเธอ
เอ่ อ
กับจมูก
คิดดีไม่ได้เลยกับจมูกเอ
ใช่
อืม แล้วถ้าแบบมีมีหนวดหนวดเขาเขาได้ไหม
อ
ได้แต่ว่าขอขอสั้นนิดนึง
ชอบน้องอ่ะ
กลัวมัน
ถ้ามีหนวดเขาขอสั้นนิดนึง
ใช
เออ
สักประมาณกี่มิลดี
่
คือยาวๆแล้วมันเหมือนสาหร่ายเหรอ
นิดเดียว ไม่กลัวมันแบบขูดอะแบบ
อ๋อ
อ๋อ
ยังไงกลัวแบบจักจี้อะ
อะไรนะ ถ้าอย่างอื่นอ่ะ ต้องสั้นหรือยาว
เอาพอดีอะเดี๋ยวมัน
เอ
อ๋อ
เจ็บอะหนูกลัวเจ็บอะ
อ เออ